สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA CB 650F ครับรถคันนี้เป็นรถปี 2017 เลขไมล์ 30,000 กิโลเมตรครับเลขไมล์แท้มาพร้อมกับของแต่งจะแต่งอะไรบ้างสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมต้องมาชมเลยครับเลขไมล์คันนี้วิ่งมา 30,061 กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับสามารถขอเซลล์ไฟขายได้เลยครับหน้าจอเรือนไมล์ครับสวยใสเหมือนใหม่ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงที่สำคัญกุญแจชิปครบ2ดอกนะฮะหัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยครับไม่มีรอยตุ๊กตาแฮนด์เดิมแฮนด์เดิมสวยเช่นเดียวกัน ประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวสอนมีเรือนรางบ้างเล็กน้อยครับตามการใช้งานนะครับคันนี้ได้ปลอกแฮนด์แต่งจาก RCB กระจกป้ายแฮนด์แต่งนะครับจาก Racing Boy RCB เช่นเดียวกันมือคลัตช์มือเบรกนะครับเป็นงาน CNC สามารถปรับระดับได้กระปุกมันเบรกครับไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆไม่มีเรือนรางครับชุดสีถังเดิมสวยครับฝาถังสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบคันนี้มียางกันรอยด้านข้างมาให้ด้วยตัวถังต้องบอกว่าไม่มีบุบรักยิ้มเลยนะครับเบาะนั่งเนี่ยคนเป็นหนังเดิมนะครับต้องบอกว่าไม่มีขาดไม่มีรูที่จับด้านท้ายเดิมสวยครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวด้านหน้าคันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งจาก JMAX นะฮะมาครับโคมไฟหน้าเดิมสวยเป็นแบบ Full LED ครับมีเพียงรอยหินบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานแกนโช้คสวยครับไม่มีตามมดและรั่วซึมบังโคลนหน้าเดิมครับเป็นสีเดิมไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวคันนี้มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์คู่หน้าแต่งอีกหนึ่งคู่ครับยางหน้าครับจากมิชลินไพลอตโรดครับสภาพอยู่ที่ให้ไปเลยครับคันนี้ 90% เป็นยางเบิกใหม่ครับขอบล้อด้านหน้าไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับจานเบรกด้านหน้าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS กระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์ครับคาลิปเปอร์สวยโอ้โหไม่มีรอย การ์ดหม้อน้ำแต่ง นะฮะคอท่อด้านหน้าสวยครับไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเลยครับแฟลิ่งด้านขวาครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมและคราบกาวกันล้มแต่งแบบตรงรุ่นครับแข้งเครื่องด้านขวาเป็นสีเดิมไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะพักเท้าด้านขวาครับ ยางเต็มเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้จะคงเป็นท่อเดิมผ่าฮะคันนี้มาฟังเสียงท่อคันนี้กัน นี่ครับตัดติดง่ายครับเสียงนุ่มทุ้มนะฮะดังนะฮะอันนี้ นี่ขึ้นเร็วครับรอบเครื่องขึ้นเร็วลงเร็วนะครับอัตราการตอบสนองดีเยี่ยม รอบเดินเรียบครับไม่มีสะดุดแน่นอนครับสวิงอาร์มด้านขวาไร้ริ้วรอยนะครับพักจานเบรกด้านหลังเป็นร่องเพียงเล็กน้อยมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะฮะขอบล้อด้านหลังเป็นสีเดิมนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังจากมิชลินไพลอตโรดสภาพอยู่ที่ 90% เช่นเดียวกันไฟท้ายนะครับไฟท้ายเดิมสวยครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวศูนย์ตรงไม่บิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะมาฝั่งซ้ายครับ โซ่สเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไร้ริ้วรอยพักเท้าด้านซ้ายครับยางเต็มเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์คันนี้ไม่คดไม่งอครับแข็งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะกันลมด้านซ้ายสวยครับลายริ้วรอยฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะ แฟริงด้านซ้ายสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวนะครับสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ stopper เดิมทุกคันแน่นอนการันตี Thundersuperbike นนทบุรีครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายครับแห้งใสฮะตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีเช่นเดียวกันกระบอกโช้คด้านล่างครับไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายก็เป็นแค่รอยซ้ำปะกันด้านขวาเลยเอาละฮะคันนี้เราเปิดราคาไว้เพียง 119,000 บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง 9,000 บาทครับผมฟรีค่าจัดไฟแนนซ์เหมือนเดิมฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกถ้าคุณมองหาสำหรับ CB650F LED 2017 คันนี้นะบอกเลยราคาเบาๆเงินสดลดได้นะครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับสวัสดีครับ